สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับผมติดตามได้ที่ช่อง YouTube นี้นะครับผมก็วันนี้จะพามาดูตั๊กแตนที่เราเลี้ยงไว้นะครับกรงเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วก็กรงใหญ่นะครับก็จะมีพวกปาตังก้านะครับที่เป็นตัวใหญ่ เราจะมาพามาดูนะครับว่าเราให้อาหารเสริมเขายังไงนะครับนี่คืออาหารเสริมของเรานะครับที่เราเอาให้เขานะครับผมก็จะพามาดูนะครับอาหารของเราเนี่ยครับผม พี่ๆเห็นไหมครับในถาดเนี่ยนะครับก็คือ หัวอาหารไก่ของเรานะครับที่เราให้เขาบำรุงนะครับเพราะว่าเราหาหญ้าไม่ทันนะครับผมเราก็ ให้อาหาร ไก่อย่างนี้เลยนะครับเขาก็จะเข้ามารุมกินอย่างนี้เลยครับพี่ๆก็คือ เหมือนเขากินเหมือนกับหญ้าเลยนะครับเพราะว่า เหมือนเขาชอบด้วยนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมให้อาหารเขามาตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะครับผมก็คือหัวอาหารเราก็ เป็นหัวอาหารเสริมเฉยๆนะครับพี่ๆใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผม ก็คือเราใช้เพื่อบำรุงช่วงระยะ เวลาเขาผสมพันธุ์นะครับผม ช่วงผสมพันธุ์ช่วงกำลังผสมพันธุ์ครับเพื่อเพิ่มโปรตีนนะครับเพื่อให้ไข่เขาออกมายาวแล้วก็สวยนะครับผม เพราะว่าโปรตีนจะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าถึง 20% นะครับผม ก็แล้วแต่ขนาดนะครับผม ถ้าใครสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับว่าใช้สูตรไหนนะครับผมก็ อันนี้คือตั๊กแตนปาตังก้า1ขีดของเรานะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะไปดูโครงต่อไปนะครับผม ไปกันเลยไปไหนดีไปไหนดีนะ โอเคอันนี้คือปลากรงที่เราว่างนะครับก็จะมีตัวเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้คือปลาตังก้าตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็คือปลาตังก้าประมาณ2อาทิตย์นะครับเราก็จะให้อาหารเหมือนกันนี่แหละครับผม ก็คือหัวอาหารเห็นไหมครับพี่มันเยอะมากเลยครับเขาชอบกินหัวอาหารมากเลยพอๆกับหญ้าดีกว่าหญ้าด้วยซ้ำนะครับผม แต่ ให้แทนอาหารก็ได้นะครับผมก็ ใครที่ มีกำลังซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับพี่ๆแต่เราให้เร่งการเจริญเติบโตของเขาเฉยๆนะครับผมใครอยากใช้สูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับน้องแข็งแรงดีไม่ตายนะครับผม บางทีเราก็ให้อาหารเสริมเพื่อให้เขาโตขึ้นเร็วขึ้นนะครับก็รู้สึกว่านะครับตัวใหญ่แล้วก็ การพัฒนาของเขาดีขึ้นนะครับผม ก็คืออันนี้เราจะไม่เก็บขี้นะครับพี่ๆจนกว่าเขาจะ เป็นตัวเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์นะครับ ช่วงผสมพันธุ์เราถึงจะเก็บขี้ตั้งแต่ระยะฟักกับถึงระยะเก็บขี้นะครับผม ก็คือไม่ใช่ตั้งแต่ฟักออกมาเลยนะครับ ก็คือยังไม่เก็บขี้นะครับ จะเก็บขี้ช่วงวางไข่นะครับผม ต้องขออภัยนะครับ กล้องมันก็สั่นๆหน่อย <laughs> เพราะว่ามันอันนี้ครับผม อันนี้จะขีดกว่าๆหรือ2ขีดไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เนี่ยครับผม มันก็จะแบบอันนี้กำลัง ดงเด้งดงเด้งนะครับ อันนี้เอาออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะไปดูอีกกรงหนึ่งเลยนะครับผม ว่า เขากินอะไรบ้างนะครับผมนี้ครับ อันนี้ตัวเล็กครับ อันนี้ ก็อะไรเลย อันนี้ก็จะเป็น ตั๊กแตนคอแหวนของเรานะครับ ตั๊กแตนคอแหวนเราพยายามจะให้เขากินหัวอาหารแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนเราจับมาจากป่าเขายังไม่คุ้นชินกับหัวอาหารนะครับผม นะครับ ผมก็เอาให้เขาอยู่นะครับ แต่ว่าเขายังไม่กินนะครับ อันนี้คือ ตั๊กแตนของเรานะครับผม ตั๊กแตนคอแหวนที่เราเก็บมาจากป่านะครับ เดี๋ยวได้ลูกออกมาเดี๋ยวจะค่อยฝึกให้เขากินหัวอาหารด้วยนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับผม เนี่ยครับ ก็เลี้ยงแบบนี้นะครับ หญ้าไม่ต้องเก็บออกนะครับ ก็คือเอามาแล้วไม่ต้องเก็บหญ้าออกนะครับพี่ๆ นะครับ ก็วางไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นๆนะครับผม คือไม่ตายนะครับ ถ้าเอาหญ้าออกคือเขา ทางเรามันตายนะครับ ผมก็เลยไม่เอาออกนะครับ ก็เลยเอาวางไว้อย่างนี้นะครับผม ก็คือให้เขาหลบอยู่ในนี่แหละครับ ในดินในหญ้าที่เราไม่ได้เก็บออกนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับ คือปลอดภัยดี รอดปลอดภัยดีนะครับ นี่คือดินที่เราให้เขาวางไข่นะครับคือดินทรายผสมขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็พรมน้ำนะครับ ให้ชื้นๆแฉะๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าน้องเขาชอบแบบนั้นนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับ ก็สามารถติดตามเข้ามาได้นะครับ ไม่ใช่ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับเกี่ยวกับ การเลี้ยงตั๊กแตนคอแหวนนะครับหรืออื่นๆนะครับผม